ตอนนี้ โรค ไวรัสระบาดไปทั่ว โรคไวรัสโควิด -19 ระบาดไปทั่วภัยพิบัติก็จะเกิดขึ้นมากมายแล้วที่ผ่านมาแล้วแล้วก็จะเกิดขึ้นอีกมากมายเนี่ยอยู่ด้วยความยากลำบากมากขึ้นไปเรื่อยๆนั้นให้ฝึกนะฝึกอธิษฐาน คุ้มครองตัวเอง อธิษฐานแผ่เมตตาคุ้มครองตัวเองหากบาปกรรมหนักไม่มาตัดรอน ก็อาจจะ แคล้วคลาดปลอดภัยไปได้ ตอนนี้เป็นภาคปฏิบัติท่านตั้งใจฟังให้ดีพลังลมปราณอานาปานสติ ให้หายใจออก ช่วยเขมวท้องแล้วมือกดหน้าท้องให้มันแว่ไปให้มากที่สุดที่จะมากได้ แล้วก็เอาลมออกจมูกปากให้หมดเลย ให้ท้องเขมวให้มากที่สุด แล้วเวลาหายใจเข้าเนี่ยท้องมันจะพองเองโดยอัตโนมัติก็ทำอย่างนี้นะให้ต่อเนื่อง ไหนลองทำดูซิอ้าวยังหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง แต่ไม่ต้องท่องนะแค่รู้สึกว่ามันมีหายใจออกแล้วท้องมันแฟบหมดหายใจเข้าท้องพอง ต่อไปก็ไม่ต้องเอามือกดแล้ว ทำอย่างเงี้ยให้ต่อเนื่อง ที่หลายๆครั้งฝึกให้ชำนาญ เวลาหายใจออกให้มีความรู้สึกว่าให้ของเสียเนี่ยมันออกจากร่างกายให้หมด ไม่ว่าจะเชื้อโรคอะไรก็เอาออกจากร่างกายให้หมด ทำความรู้สึกว่าเอาของเสียออกจากร่างกาย ทั้งหมดพร้อมกับลมออก เอาของเสียออกจากจิตใจคือราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง ความอาฆาตแค้นพยาบาทผูกใจเจ็บ ความวิตกกังวลความเศร้าหมอง ความห่วงใยรักใคร่ผูกพันในตอนนี้ก็ออกไปในปัจจุบันขณะนี้ก็ออกไปออกทิ้งออกไปทิ้งออกไปทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปให้หมดให้หมดให้หมดสิ้นเอาออกไปจากใจให้หมดสิ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่เอากลับคืนเข้ามา เวลาหายใจเข้านะให้มีความรู้สึก ว่าลมหายใจเนี่ยมันเข้าไปผ่านไปถึงหัวกะโหลกศีรษะผ่านไปทั่วตัว หายใจเข้าก็รู้สึกว่าลมหายใจเข้ามันแผ่ซ่านไปทั่วตัว ผ่านสมองผ่านจมูกผ่านร่างกายไปหมด ไปถึงท้องนู่น หายใจเข้าแล้วก็ท้องพอง เวลาหายใจออกก็ไม่ใช่หายใจออกทิ้งทางจมูกพรวดไปเลย ให้รู้สึกว่าลมหายใจมันออกเนี่ยมันแผ่ซ่านไปทั่วตัวมันกระจายไปทั่วตัว พอท่านทำได้อย่างนี้แล้วนะ ท่านก็ ให้มีความรู้สึกว่าเวลาหายใจเข้าเนี่ยมันสดชื่นแจ่มใสเบิกบานออกซิเจนเข้าไปเต็มๆผ่านไปถึงสมองระบบสมองระบบประสาทตัวร่างกายให้มันอิ่มเอิบซาบซ่าน หายใจเข้า ให้มัน ผ่านรูจมูกผ่านระบบสมองผ่านไปทั่วตัว ไปค้างไว้ที่ท้อง ให้ท้องมันพองไปเต็มปอดเต็มร่างกาย แล้วก็ หายใจออกให้ท้องมันแฟบออกเนี่ยก็อย่าหายใจทิ้งทางจมูกอย่างเดียวให้มันกระจายไปทั่วตัวช้าๆระหว่างอธิษฐานจิตอย่าให้ลมหายใจรั่วเป็นอันขาด เขาเรียกว่าหนึ่งคาบนะตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วเวลาจะอธิษฐานจิตหรือสวดคาถาสั้นๆให้สวดตอนกั้นลมหายใจอย่าให้ลมหายใจรั่ว ก็ กักไว้ แล้วก็อธิษฐานจิตว่า
พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ขอให้ธาตุทุกธาตุ ขันธ์ทุกขันธ์สสารพลังงานความว่างพลังจิตที่บริสุทธิ์พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์ จงเป็นปกติตามธรรมชาติสมดุลตามธรรมชาติโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ นี่อธิษฐานปรับธาตุขันธ์ซะก่อน ทำทุกวัน อันนี้ดีมากนะ เนี่ย แล้วก็ใช้ร่วมกับบทสวดสั้นๆต่อไปก็กั้นลมหายใจ เมื่อกั้นลมหายใจได้แล้วก็ ว่า พุทโธพระอรหังพุทธังรักษา ธัมโมพระอรหังธัมมังรักษา สังโฆพระอรหัง สังฆังรักษา ทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรเซนมะเร็งเซนเนื้อร้ายเชื้อโรคร้ายพิษร้ายใดๆมีมาอนัตตาศูนย์เปล่านะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ศูนย์หายไปด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะสัมปจิตโตปัจฉามิ แล้วก็กลืนลมกลืน น้ำลายลงท้อง ก่อนที่จะหายใจออก กลืนลมกลืนน้ำลายลงท้องแล้วก็มีความรู้สึกว่า ลมหายใจเนี่ยมันกระจายออกไปทั่วตัวทุกรูขุมขนทุกรูเส้นผม มันไม่ได้ปล่อยพรวดออกทางจมูกนะ ให้มีความรู้สึกว่า กลืนลมกลืนอากาศเนี่ยลงท้อง แล้วก็ลมหายใจเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันกระจายออกไปทั่วตัวออกไปปลายมือปลายเท้าปลายศีรษะออกไปทั่วทุกรูขุมขน พอเรากลืนลมกลืนอากาศลงไปน่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าลมหายใจมันหมดไปเลยแทบจะไม่เหลือออกทางจมูกเลย นะให้ฝึกเนี่ยจำได้ไหม เนี่ย ฝึกแบบนี้ให้ชำนาญ แล้วก็ฝึก ตอนที่เรากั้นลมหายใจใหม่ๆเนี่ยให้ฝึกว่ากั้นได้แล้วแล้วลองเอาหน้าไปจุ่มน้ำดู หน้าจุ่มน้ำว่ามีลมรั่วไหม ถ้าลมไม่รั่วก็แสดงว่าเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเราก็อธิษฐานจิต หรือสวด คำอธิษฐานเนี่ย สั้นๆเนี่ย ถ้าเราสวดเร็วๆนะมันจะได้3จบต่อหนึ่งกั้นลมหายใจ ตอนที่สวดอย่าต้องกั้นลมหายใจไว้อยู่นะ ถ้าเราสวดเร็วๆมันจะได้3จบต่อหนึ่งกั้นลมหายใจเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แต่ถ้าเราสวดช้ามันก็ได้1จบต่อหนึ่งกั้นลมหายใจเราก็ทำหลายๆรอบ1จบต่อหนึ่งกั้นลมหายใจพอเราสวดบ่อยๆมันก็จะได้3จบ เนาะพุทโธพระอรหังพุทธังรักษาธัมโมพลังธัมมังรักษาสังโฆพลังสังฆังรักษาทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรเส้นมะเร็งเส้นเนื้อร้ายเชื้อโรคร้ายพิษร้ายใดๆมีมาอานัตตาสุนปานะสุนโมสุนพุทสุนทาสุญญาศูนย์ศูนย์หาด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุนะตัมปจิตโตปัจฉมิ พุทโธพระอรหังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆพลังสังฆังรักษาทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไร เชื้อโรคร้ายพิษร้ายเส้นเนื้อร้ายใดๆมีมาอนัตตาสุปานะสุนโมสุนพุทสุนทาสุญญาศูนย์ศูนย์นาด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุนะสัมปจิตโตปัจฉมิแล้วก็กลืนลมกลืนอากาศกลืน น้ำลายลงท้อง แล้วกั้นลมกระจายลมออกไปทั่วตัว อย่าให้มันไหลปล่อยออกจมูกพรวดไปทีเดียวเรียกเสียของมันเสียของให้กระจายไปให้ทั่วตัวทุกรูขุมขน เบ่งออกไปเบ่งกระจายไปทั่วตัวทุกรูขุมขน และพอกลืนน้ำลายกลืนอากาศลงท้องก็มีความรู้สึกว่าลมหายใจมันก็หมดแล้วแทบจะไม่มีไหลออกทางจมูกเลย ฝึกหัดนะฝึกหัดให้ชำนาญแล้วเอาไปที่ฐานใช้จะได้คุ้มครองทุกอย่างนั่นแหละ ยกเว้นแต่แพ้อย่างเดียวบาปกรรมหนักมาตัดรอนคือบาปกรรมเก่าเนี่ยที่เราทำไว้เยอะมันก็มาตัดรอนแต่ถ้าเราแผ่เมตตาให้บ่อยๆก็บรรเทาไปได้ มันต้องฝึกฝนจิตใจนะ เนี่ย ที่พระเจ้าตรัสไว้ให้ละบาปอกุศลละบาปกรรมชั่ว ข้อสองทำกุศลให้ถึงพร้อม ตั้งกายวาจาใจ ข้อสาม ฝึกฝนจิตใจของตัวเอง เพียรฝึกฝนจิตใจของตัวเองให้ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่าให้มันเศร้าหมอง อย่าให้เบื่อเซ็งกุ้มท้อแท้หดหู่สิ้นหวัง ฝึกฝนนะ ทำสามข้อนี้เป็นคำสั่งสอนของพระเจ้าทุกพระองค์ก็สอนตรงกันนะ